โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ราชินี3แผ่นดิน หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีบวกบวกต่อท้ายด้วยใช่ไหมครับ นั่นก็เพราะในสมัยโชซอนนั้น มีราชินีหลายองค์ที่อยู่ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนะครับรัชกาลแล้วรัชกาลเล่า แต่หัวข้อนี้เราจะคัดมาแค่พระราชินีที่อยู่ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมาอย่างน้อย3รัชกาลขึ้นไป เราเลยต้องใส่บวกบวกไว้ก่อนครับผม เพราะมีพระราชินีบางองค์ที่อยู่เกินกว่า3แผ่นดินนะครับ โดยในที่นี้เราจะเริ่มนับแผ่นดินแรกนะครับ ก็คือแผ่นดินที่เป็นรัชกาลของพระสวามีนั่นเองนะครับผม เพราะว่า ถ้าราชินีองค์ไหนเคยเป็นพระชายา หรือว่า เป็นอะไรมาก่อนหน้านี้นะครับ จะไม่นับเป็นแผ่นดินที่1เพราะว่ายังไม่ได้เป็นราชินีนะครับผม ดังนั้นเราจะมาเริ่มนับแผ่นดินที่1ในสมัยของพระสวามีนั่นเอง ว่าแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่าจะมีพระองค์ใดบ้างนะครับ เริ่มกันที่พระองค์แรก เราไล่มาตั้งแต่ต้นราชวงศ์โชซอนกันเลยนะครับผม ราชินีองค์แรกที่อยู่เกิน3แผ่นดินก็คือราชินีชองซุนสกุลซง มเหสีของพระเจ้าทันจงกษัตริย์องค์ที่6ซึ่งพระนางมีชีวิตอยู่ยาวนานมาจนถึง6แผ่นดินด้วยกันครับผม โดยนับจากปีที่พระนางเป็นพระราชินีนะครับ แต่ทว่าในแผ่นดินต่อๆมาเนี่ยพระนางก็ไม่ได้มีบรรดาศักดิ์ใดๆแล้วนะครับโดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะกุนบูอินหรือพระชายาขององค์ชายธรรมดา เนื่องจากสวามีของพระนางนั้นโดนปลดเป็นองค์ชายโนซานแล้วก็ถูกสังหารทำให้พระนางเนี่ยเป็นพระพันปีในระยะเวลาสั้นๆนะครับในรัชกาลถัดมา พอพระสวามีสิ้นพระชนม์ไปพระนางก็อยู่ในสำนักนางชีของพระนางเอง โดยไปสิ้นพระชนม์ในสมัยพระเจ้าจุงจงกษัตริย์องค์ที่11แห่งโชซอนเลยทีเดียวนะครับผมโดยพระชนมายุ81พรรษา เรียกได้ว่าอายุยืนมากๆเลยนะครับผม ไม่แปลกที่จะอยู่ถึงการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา6รัชกาลด้วยกัน มากันที่องค์ต่อมาดีกว่าครับนั่นก็คือพระราชินีชองฮีสกุลยุน มเหสีของพระเจ้าเซโจ กษัตริย์องค์ที่7แห่งโชซอน พระนางผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา3รัชกาล คือรัชกาลพระเจ้าเซโจพระสวามีรัชกาลพระเจ้าเยจงพระโอรส และรัชกาลพระเจ้าซองจงพระนัดดา โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระอัยกาของกษัตริย์ในฐานะจาซองแทวังแทบีหรือพระพันปีจาซอง ด้วยพระชนมายุ64พรรษา พระนางถือเป็นพระราชินีที่ทรงอำนาจท่านหนึ่งก็ว่าได้นะครับทรงได้ว่าราชการหลังม่านช่วยทั้งพระโอรสและพระนัดดาและรักษาอำนาจให้ราชสำนักไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะครับผม ต่อมานะครับก็คือพระราชินีอันซุนสกุลฮัน มเหสีของพระเจ้าเยจงกษัตริย์องค์ที่8โดยพระนางผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมาแล้ว3รัชกาลเช่นกันนั่นก็คือรัชกาลพระเจ้าเยจงพระสวามี รัชกาลพระเจ้าซองจงพระนัดดาที่เป็นหลานอาของพระนางนะครับ และก็เป็นโอรสบุญธรรมของพระนางด้วยนะครับผม แล้วก็มาจนถึงรัชกาลของพระเจ้ายอนซันพระนัดดาเลี้ยงของพระนางเอง โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระอัยยิกาของกษัตริย์นะครับ โดย เรียกกันว่าเป็นพระอัยยิกาองค์เล็กนะครับผม เนื่องจากไม่ได้เป็นเสด็จย่าสายตรงของพระเจ้ายอนซัน โดยพระยศขณะสิ้นพระชนม์ก็คืออินฮเยแทวังแทบี หรือพระพันปีอินฮเยนั่นเองครับ โดยพระนางสิ้นพระชนม์ด้วยพระชนมายุ 53 พรรษา ซึ่งนอกจากพระนางแล้วก็ยังมีพระพันปีอินซูอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมาพร้อมกับพระนาง และดูจะมีบทบาทมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ แต่พระพันปีอินซูนั้นไม่ได้เป็นพระราชินีมาก่อน พระนางได้รับการสถาปนาพระยศหลังจากที่พระโอรสได้ครองราชย์แล้วนะครับผม ราชินีองค์ต่อมาก็คือพระราชินีชองฮยอนสกุลยุน มเหสีของพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 แห่งโชซอนนั่นเองครับ พระนางผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา 3 รัชกาลเช่นกัน นั่นก็คือรัชกาลพระเจ้าซองจง พระสวามี รัชกาลพระเจ้ายอนซัน พระโอรสเลี้ยง และรัชกาลพระเจ้าจุงจง พระโอรสแท้ๆของพระนาง โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระมารดาของกษัตริย์ เป็นจาซุนวังแทบี หรือพระพันปีจาซุน ด้วยพระชนมายุ 68 พรรษา ต่อจากพระราชินีชองฮยอน ก็คือพระราชินีทันกยองสกุลซิน มเหสีองค์แรกของพระเจ้าจุงจง กษัตริย์องค์ที่ 11 แห่งโชซอน ซึ่งพระนางเป็นพระราชินีเพียง 7 วันเท่านั้น โดยพระนางโดนปลดออกจากตำแหน่ง เพราะเหตุการณ์ทางการเมืองในช่วงต้นรัชสมัย ทำให้ตลอดช่วงชีวิตที่เหลือของพระนาง ต้องอยู่ในฐานะอดีตราชินี ซึ่งพระนางก็ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินไปถึง 3 รัชกาล นั่นก็คือรัชกาลของพระเจ้าจุงจง พระสวามี รัชกาลของพระเจ้าอินจง โอรสของพระเจ้าจุงจงกับมเหสีองค์ที่ 2 และแผ่นดินพระเจ้าเมียงจง พระโอรสของพระเจ้าจุงจงกับมเหสีองค์ที่ 3 ซึ่งพระราชินีทันกยองนั้นก็ได้สิ้นพระชนม์ในสมัยของพระเจ้ามยองจงนี้เอง โดยพระนางก็ยังคงอยู่ในฐานะอดีตราชินีที่โดนปลด จนอีกเป็นร้อยปีให้หลัง พระนางจึงได้รับการคืนพระยศโดยการสถาปนาพระอัฐิ และได้รับพระนามว่าทันกยอง อย่างที่เราคุ้นหูกันนั่นเองครับ และพระราชินีองค์ต่อมาที่ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา3รัชกาลเช่นกัน นั่นก็คือพระราชินีมูลจอง สกุลยุน มเหสีองค์ที่ 3 ของพระเจ้าจุงจง โดย3แผ่นดินที่พระนางผ่านมานะครับ ก็คือแผ่นดินพระเจ้าจุงจง พระสวามี แผ่นดินพระเจ้าอินจง พระโอรสเลี้ยง และแผ่นดินพระเจ้ามยองจง พระโอรสแท้ๆของพระนาง โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระมารดาของกษัตริย์ เป็นซองรยอนแทวังแทบี หรือพระพันปีซองรยอน พระนางถือเป็นราชินีอีกพระองค์หนึ่งนะครับที่ทรงอำนาจเป็นอย่างมาก ได้ว่าราชการหลังม่านช่วยพระโอรส จนพระนางสิ้นพระชนม์ด้วยพระชนมายุ 64 พรรษา เรียกได้ว่ากุมอำนาจจนช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับพระราชินีองค์นี้ มาต่อกันที่องค์ถัดมาเลยนะครับ นั่นก็คือ พระราชินีอินซองสกุลปาร์ค มเหสีของพระเจ้าอินจง กษัตริย์องค์ที่ 12 พระนางผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา3รัชกาลเช่นกัน นั่นก็คือแผ่นดินพระเจ้าอินจง พระสวามี แผ่นดินพระเจ้าเมียงจง พระอนุชาของพระสวามี และแผ่นดินพระเจ้าซอนโจ หลานป้าห่างๆของพระนาง โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระปิตุจฉาของกษัตริย์ เป็นคงอีวังแทบี หรือพระพันปีคงอี ด้วยพระชนมายุ 63 พรรษา พระนางเป็นพระราชินีและพระพันปีที่อยู่อย่างเงียบๆ และแทบจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับราชสำนักเลยก็ว่าได้นะครับผม ต่อมานะครับก็คือพระราชินีอินมกสกุลคิม มเหสีของพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่ 14 องค์นี้ก็ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา3รัชกาลเช่นกัน คือรัชกาลพระเจ้าซอนโจพระสวามี รัชกาลพระเจ้าควางแฮพระโอรสเลี้ยง และรัชกาลพระเจ้าอินโจพระนัดดาเลี้ยง โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระอัยกาของกษัตริย์ เป็นโซซองแทวังแทบี หรือพระพันปีโซซอง ด้วยพระชนมายุ 48 พรรษา พระนางเคยถูกปลดจากตำแหน่งพระพันปีในสมัยพระเจ้าควางแฮ และได้กลับคืนสู่ฐานะดอนศักดิ์เมื่อพระเจ้าอินโจได้ขึ้นครองราชย์ องค์ต่อมาก็คือพระราชินีชางรยอนสกุลโช มเหสีของพระเจ้าอินโจ กษัตริย์องค์ที่ 16 แห่งโชซอน องค์นี้ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมาถึง 4 รัชกาล นั่นก็คือรัชกาลพระเจ้าอินโจพระสวามี รัชกาลพระเจ้าฮโยจงพระโอรสเลี้ยง รัชกาลพระเจ้าฮยอนจงพระนัดดาเลี้ยง และรัชกาลพระเจ้าซุกจงพระปนัดดาหรือเหลนเลี้ยง โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระปยิกาหรือทวดของกษัตริย์ เป็นชาอีแทวังแทบี หรือพระพันปีชาอีหรือจาอึย ด้วยพระชนมายุ 64 พรรษา ราชินีองค์ถัดมาก็คือพระราชินีอินวอนสกุลคิม มเหสีองค์ที่ 3 ของพระเจ้าซุกจง กษัตริย์องค์ที่ 19 พระนางผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา3รัชกาล คือรัชกาลพระเจ้าซุกจง พระสวามี รัชกาลพระเจ้าขยองจง พระโอรสเลี้ยง และรัชกาลพระเจ้ายองโจ พระโอรสเลี้ยงอีกพระองค์หนึ่ง โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในสมัยพระเจ้ายองโจนั่นเอง พระนามขณะสิ้นพระชนม์คือฮเยซุนแทวังแทบี หรือพระพันปีฮเยซุน ด้วยพระชนมายุ 70 พรรษา ต่อจากพระราชินีอินวอนก็เป็นพระราชินีชองซุน สกุลคิม มเหสีองค์ที่ 2 ของพระเจ้ายองโจ กษัตริย์องค์ที่ 21 พระนางผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา3รัชกาล คือรัชกาลพระเจ้ายองโจ พระสวามี รัชกาลพระเจ้าจองโจ พระนัดดาเลี้ยง และรัชกาลพระเจ้าซุนโจ พระปนัดดา หรือเหลนเลี้ยง โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระปยิกาหรือย่าทวดของกษัตริย์ เป็นเยซุนแทวังแทบี หรือพระพันปีเยซุน พระนางได้ว่าราชการหลังม่านช่วยพระเจ้าซุนโจด้วยนะครับผม แล้วก็สิ้นพระชนม์ด้วยพระชนมายุ 60 พรรษา องค์ต่อมาคือพระราชินีซุนวอน สกุลคิม มเหสีของพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์องค์ที่ 23 องค์นี้ก็ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา 3 รัชกาลเช่นกันครับ นั่นก็คือรัชกาลพระเจ้าซุนโจพระสวามี รัชกาลพระเจ้าฮอนจงพระนัดดา และรัชกาลพระเจ้าชอจง พระนัดดาหรือหลานป้าห่างๆของพระนาง และเป็นพระโอรสบุญธรรมของพระนางด้วยนะครับ พระนางถือเป็นพระราชินีที่กุมอำนาจยาวนานที่สุดท่านหนึ่งในโชซอน กล่าวคือมีอำนาจมาตั้งแต่สมัยพระสวามีแล้ว และสมัยต่อๆมาพระนางก็ยังได้ว่าราชการหลังม่าน จนพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระปิตุฉา หรือป้าของกษัตริย์ เป็นมยองกยองแทวังแทบี หรือพระพันปีมยองกยอง ด้วยพระชนมายุ 68 พรรษา องค์ต่อมาก็คือพระราชินีซินจอง สกุลโช จริงๆ องค์นี้จะเป็นกรณีเดียวกับพระพันปีอินซูนะครับ ในสมัยพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 คือพระนางไม่ได้เป็นพระราชินีมาก่อนครับ เป็นเพียงพระชายาของรัชทายาทฮโยมยองที่สิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านี้ แต่ฐานะของพระนางมั่นคงกว่าตรงที่พระโอรสได้เป็นพระนัดดารัชทายาท เมื่อพระโอรสได้เป็นกษัตริย์ พระนางก็ได้รับการเทิดทูนให้มีศักดิ์เสมออดีตราชินี และให้ขึ้นเป็นพระพันปี พระนามว่าพระพันปีฮโยยู ซึ่งพระนางก็อยู่ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมา3รัชกาล แม้พระสวามีจะไม่ได้ครองราชย์ก็ตาม นั่นคือรัชกาลพระเจ้าฮอนจง พระโอรส รัชกาลพระเจ้าชอจง พระอนุชาห่างๆของพระสวามี และรัชกาลพระเจ้าโคจง พระนัดดาซึ่งเป็นหลานป้าห่างๆของพระนางนะครับ โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในฐานะพระปิตุฉา หรือป้าของกษัตริย์ และเป็นพระมารดาเลี้ยงด้วยนะครับผม เป็นฮโยยูเทวังแทบี หรือพระพันปีฮโยยู ด้วยพระชนมายุที่ยืนยาวถึง 82 พรรษา พระนางได้ช่วยพระเจ้าชอจงว่าราชการ รวมถึงพระเจ้าโคจงด้วยนะครับผม ทำให้พระนางเนี่ยถือเป็นสตรีอีกท่านหนึ่งที่ทรงอำนาจในช่วงปลายโชซอนก็ว่าได้นะครับ ต่อมามาถึงราชินีองค์สุดท้ายที่อยู่มาถึง3แผ่นดินนั่นก็คือ พระราชินีฮโยจองสกุลฮง พระนางเป็นมเหสีของพระเจ้าฮอนจง กษัตริย์องค์ที่ 14 แห่งโชซอน เป็นพระพันปีมยองฮอนแทบี ในที่หลานสะใภ้ของพระเจ้าชอจง กษัตริย์องค์ที่ 15 และได้ขึ้นเป็นวังแทบี ในที่พี่สะใภ้ของพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ 26 เมื่อพระเจ้าโคจงเปลี่ยนสถานะประเทศ พระนางก็ได้เป็นแทฮู โดยพระนางสิ้นพระชนม์ในสมัยพระเจ้าโคจง ในพระยศมยองฮอนฮวางแทฮู ด้วยพระชนมายุ 73 พรรษา เป็นการจบเรื่องราวของพระราชินี 3 แผ่นดินนะครับผม เรียกได้ว่ามีหลายพระองค์เลยนะครับที่อยู่ผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมาหลายยุคหลายสมัยในสมัยโชซอน หากอยากทราบเรื่องราวของพระพันปีทุกอย่างอย่างละเอียดนะครับผมก็สามารถติดตามคลิปพระพันปีแห่งโชซอน หรือหนังสือ ราชินีและสตรีฝ่ายในแห่งโชซอน ที่แอดจะรวบรวมเรื่องราวของพระชายา พระราชินี พระพันปี รวมถึงสตรีต่างๆในสมัยโชซอนเข้าไว้ด้วยกันนะครับในเล่มนี้ไปหาซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี่เลยครับผมเป็น e-book อ่านได้ทุกที่ทุกเวลาครับผม หรือถ้าอยากรู้เรื่องราวของพระราชินีท่านอื่นๆก็สามารถติดตามคลิปที่แอดได้ทำไว้ได้นะครับผมมีเรื่องราวของราชินีโชซอนทุกพระองค์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ